สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำสะระแหน่ที่โทรมๆให้กลับมางามเหมือนเดิมนะคะ สะระแหน่ตอนนี้ก็เริ่มโทรมนะคะ เริ่มโทรมเนี่ย ตอนนี้เราจะมาตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ให้เขาแตกใหม่ค่ะ นี่นะคะ นี่ ตัดออกไปเลยนะคะ เราก็สามารถเอาไปปักชำได้ ตอนนี้เขาเริ่มยาวแล้วก็โทรมแล้ว สะระแหน่นี้ต้องแต่งกิ่งบ่อยๆนะคะ ต้นเขาถึงจะงาม นี่ค่ะ เราปลูกไว้ในกระเช้าของฝันนะคะ ตัดให้โกนเลยค่ะ ให้เขาพร้อมที่จะแตกใหม่ ตอนนี้เราได้ตัดสะระแหน่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราจะเห็นว่าเหลือแต่บางๆนะ ไม่ได้แน่นมาก ตอนนี้เราก็จะเติมดิน ดินตรงนี้เราก็จะมีเป็นดินถุงนะคะ แล้วก็ใส่มูลสัตว์ ตอนนี้เราใส่ขี้วัวนะคะ โรยลงไป เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ขึ้นมา งามเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราโรยดินไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็จะรดน้ำค่ะ รดน้ำให้กับต้นสะระแหน่ของเรา แล้วเราก็จะมีไว้เก็บกินนะคะ ทำง่ายๆเท่านี้ค่ะ ตอนนี้เราก็รอดูนะคะว่ากี่วันเขาจะงามฟูเต็มตะกร้าค่ะ เราตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบนี้ ตัดให้เป็นชิ้นๆ แล้วก็นี่ สามารถเอามาปักชำนะ เราจะมาปักชำ โดยเราใช้ตะกร้าผลไม้นะคะ นี่ ตะกร้าผลไม้อันนี้ นี่ ก็ตะกร้าก็จะมีรูใหญ่เนาะ ก็เอาเน็ตมาใส่แล้วก็จะลึกนิดหน่อยก็เลยใส่กาบมะพร้าวที่เราทิ้งไว้นะ หมักจนแบบผุแล้วอะใส่ลงไปแล้วก็จะช่วยแบบระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ คราวนี้เราก็จะมีดิน ดินที่เราจะใช้ก็มีดินหนึ่งส่วน อันนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวที่จากในสวนที่หมักหมมกันนะคะ ก็ละเอียดแล้ว แล้วก็มีขี้ไก่ ขี้ไก่นี่ก็จะมีแปะ ขี้ไก่นี่ก็จะมีแกลบปน จะทำให้ดินร่วนซุยนะ ระบายน้ำได้ดี ไม่ทำให้ดินเป็นดินเหนียวแน่น ก็คลุกเคล้ากันให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ ในลังตะกร้าผลไม้ที่เราได้มาจากร้านขายผลไม้ อันนี้เราก็เขาให้มานะคะ เขาไม่สามารถขายต่อได้เนาะ เขาก็ให้มาเราก็เอามาปลูก เอามาเป็นประโยชน์นะ เห็นว่าเออ เอามาปลูกผักได้ ก็เลยวันนี้เรามาปลูกสะระแหน่นะ มีตะกร้าอยู่หลายอันเลย แต่วันนี้เรามาปลูกสะระแหน่เพราะเราตัดแต่งกิ่งเขานะคะ เราก็เลยเอามาปลูก นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำใส่อีกนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำเพื่อให้ดินเขานิ่มสามารถปักลงไปได้ง่ายๆ นี่ ตรงนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ นี่ นี่เราก็จะเอากิ่งพันธุ์สะระแหน่นะคะ นี่ ที่เราตัดแต่งเอาไว้ พร้อมลงไปปักชำ นี่ ปักไปเลย ก็มีตัดใบออกบ้างนะคะ เพราะว่าจะเขาจะได้ลดการคายน้ำเนาะนี่นะคะ ที่เราตัดไว้ ปักลงไป เอาไม้นำหน่อยนะ น่าจะดี ตอนแรกเราไม่ได้เอาไม้นำ ก็ปักลำบากนิดนึง กิ่งสะระแหน่เราก็เยอะอยู่นะคะ กิ่งเขาอ่อนเนาะ ปักลงไปเลย ไม่กี่วันเขาก็จะงามแล้วนะคะ ตอนนี้เราปักชำสะระแหน่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ เราดูกันนะคะ กี่วันจะแตกใบ ต้นสะระแหน่นะคะ ตอนนี้เรานำมาปักชำจากการตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็ได้ ยี่สิบ วันแล้วนะคะ นี่ งามพร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ นี่นะคะ บางต้นก็ไม่เป็นนะคะ ไม่ติด นี่ อย่างต้นนี้ อ๋อ ก็ติดอยู่นะคะ นึกว่าไม่ติดนะนี่ ตอนแรกเขาเหี่ยวมากเลย แดดร้อนนะคะ แต่ตอนหลังเขาก็เอาไว้มาไว้ที่แดดรำไรก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่เราตัดแต่งและใส่ดินปรุงดินเพิ่มไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสะระแหน่ที่เราได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็เติมดินลงไป นี่ ตรงนี้เป็นต้นหอมนะคะ ได้ยี่สิบวัน ตรงนี้เขามีไหล ตัดทิ้งไปนะคะ การดูแลสะระแหน่ก็เป็นเรื่องไม่ยากนะคะ ถ้าเราดูแลเราก็จะมีกินตลอดทั้งปี หรือตลอดไปนะคะ โดยเราตัดแต่งกิ่งเขาบ่อยๆนะคะ ให้เขาแตกออกมา เขาก็จะไม่ค่อยโทรม เพราะฉะนั้นสะระแหน่เป็นอะไรที่ปลูกง่าย แล้วก็ดูแลง่ายนะคะ ก็เวลาเขาโทรมมากๆ เราก็ได้ตัดแต่งแล้วก็เติมดิน หรือไม่เราตัดแต่งเขาบ่อยๆ แล้วก็หมั่นเติมดินนะคะ เราก็จะมีสะระแหน่กินตลอดไปโดยที่ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ